อันนี้
ใส่ถ้วยมีถ้วยอีกบ่
จะไปซื้อสวยฟู
ฮะ
ถ้วยห้องแม่อยู่ในนั่นแม่
กระต้าถ้วยใส่
ได้รถ อืม
จังสิว่าจะว่าถ้วยบ้านหลังนั่น
เส้นแซ่ไหม
เราน้ำเปียกอยู่
เกิดขึ้นมาได้จะไปอาบน้ำกันบอกหลวงปู่หลวงปู่เอ้ยตุ้มตุ้มหลานได้ลูกหลานจะอาบน้ำกัน
ไม่บอก
มันหนาวนะ บ้านน้องทานมันมีนะ
แม่แล้วมากินวุ้นเส้น
มีกะทิเห็นไหมมาจากบ้านนาแบกด้วยเขาจะว่า
เลยสองลูกก็พอ
มันยังไม่เห็น
ถ้าต้มเส้นอุดรก็แซ่บคือหยังเนี่ย
ตัวความสวยนะ
โอ้ยไม่ได้ตัดเนาะ
แม่ไม่ได้ตัด
ตัดต้นอาเซียอะไรไม่ต้นไหมแต่ว่าตัดใช้มีดเนี่ยเอามีด
ตักไปเมียเจ้าได้พ่อได้มาตักเอาเด้อ
อันนี้เอาถ้วยนะไหม
แบบที่เรา
ถ้วยยัง
เราอยู่
เนี่ย
พอท่านไม้เนี่ยชอบเต้น
ว่า
สิได้อาบน้ำมุ้ย
พี่เบิร์ด
ตักต้มเส้นไว้
ร้านยังเนี่ย
อันนี้13 เมษา
13 เมษาร้านดังร้านดังไซ
ร้านอยู่กุมภาวา
กุมภาวาร้านดังกุมภาวา
เจเบิร์ดเจเบิร์ดเป็นคนดอกหัวคิดกูเป็นคนใจ
ใจตลอดกาล
เอาเป็นผู้กิน
นี่เป็นผู้กิน
เนี่ยน้องไล่น้องไล่เนี่ยน้อง
แม่นมาเด้อพี่น้อง
ยันเว้นเรื่องเรียกแต่เมื่อวานกำลังได้เรื่อง
เรียก100
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อเบิร์ดหลายกว่านั้น
ตอนไหนก็สร้าง
บ่ได้เว้าเรื่องบ่ได้เว้าเรื่องซื้อเบิร์ดเว้าเรื่องเถือกเลข79บ้านเลขที่ข้อง3
กันแล้ว
กันที่บ่กินก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าอันเพิ่นว่าอันเพิ่นสิเลี้ยงถือเลขกันบ่อยู่กินมันก็สิเครียดก็เลยได้พากันช่วยกันกิน
ซื้อร้านไหนก่อนเนื้อ
เนื้อนี่พ่อซื้ออยู่คนขายรอรอเนื้ออยู่เชียงเหนือผมเพราะว่าเนื้อกับพ่อที่จะผู้ขายนั่นแหละเอาเห็ดออสต่ออยู่
จ้าเลยสิตายจนความร้อนล่ะ
จังไดบ่เด้เนื้อเป็นจังไดบ่เด้พอยบ่
ปล่อยอยู่ความมันหวานล่ะ ส่งเสริมมันอย่างน้อย
แซ่บอยู่พี่น้อง
นัวดี
นัวดีมึงแม่เราก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
กินยาแล้ว